กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมานำเสนอวิธีการเฮ็ดอันหมูกรอบพี่น้อง ได้หมูกรอบมาแตะบิ๊กซีพี่น้อง ก็เลยว่าอาหารเย็นมื้อนี้สิเฮ็ด ผัดคะน้าหมูกรอบเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็สับ เอาส้อมนี่ละจ้าสักสักซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เออสัก หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาเกลือมาโรยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดเนาะจ้า ต้มน้ำให้เดือดพอน้ำเดือดแล้วปั๊บ เฮาก็พร้อมที่สิเอาหมูลงไปเนาะจ้าเนาะ สิลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง หมูกรอบนี่มันเฮ็ดได้หลายวิธีเนาะจ้าเนาะก็เลยสิเลือกเฮ็ดวิธีนี้ล่ะ บางคนก็ หมักแล้วก็ทอดเลยเนาะจ้าเนาะใส่น้ำมันพืชก็ทอดเลย แต่ว่าอันนี้เพื่อที่สิให้หมูเฮานุ่มนี่เฮาต้องต้ม ต้มให้มันสุกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะต้มให้สุก ให้เนื้อมัน สีเปื่อยๆจักหน่อย บาดนี้เฮาก็จั่งค่อย ทำการปรุงเนาะจ้าเนาะ จั่งค่อยสิได้ทอดบาดนี้เฮ็ดให้หมูมันสุกซะก่อนเราจั่งเอานำมาทอดเนาะพี่น้อง รอให้น้ำเดือดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้มหมูให้สุก สิลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเพราะว่าหัวแต่สิเฮ็ดเป็นครั้งแรกละจ้านี่ หมูกรอบนี่ เนี่ย สิลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาถ่ายขั้นตอนการ เฮ็ดหมูกรอบ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ อันนี้หมัก ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกจ้าหมักเครื่องหมักก็บ่ได้หมักอิหยังหลายดอกใส่แต่เกลือ พอใส่เกลือแล้วเราก็จั่งค่อยเอาหมูนี่ลงเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่จ้า น้ำเดือดแล้วเราก็เอาหมูลง เพื่อที่สิให้หมูมันนุ่ม เนาะจ้าเนาะ ต้มให้ได้เท่าที่ควรต้มให้สุกละจ้าพี่น้องพอสุกแล้วเราจั่งค่อย เอามาทอดเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสิถ่ายตอนนั้นเฮ็ดหมูกรอบอันตอนมันสุกเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า